เอาละครับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะฮะ ไปชมกันเลย
กูจะเออ
เอาละฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับ TACHI ป่าฮะ นี่จะไปป่วนตรงไหนก็คอยติดตามกันนะฮะ ใครมีเทคนิคดีๆสำหรับเล่น
ดึงว่าวไป
TACHI ก็แนะนำในคอมเมนต์ได้เลย
ปลามันฟิกไง
ทำเนี่ย
เพื่อจะเอาไปปรับใช้ในการฝึกเล่นครั้งต่อไปฮะ
เอาเอามา เอาปลามาเลย
นี่ก็มีเพื่อนคอยพูดคุยกันในเกมนะ ก็อาจจะมีเสียงปนๆกันบ้าง ก็ จะได้มีอรรถรสในการเล่นฮะ
ทีเนี้ยโดนอ่ะเราอะ
ด้านล่างเราเป็นทีรี่แล้วก็แกร็กฮะโดนเก็บไปสองตัวฮะ
ไม่มาทำไม ขอโทษได้ไหมอ่ะ
อันนี้ก็พยายามฟาร์มตามไทม์ไลน์แล้วก่อนฮะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปช่วยเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ด้านบนทีมเราเป็นฟอเรนติโนฮะ เจอกับมาจ้าฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามด้านล่างน่าจะเป็นโตโร่กับไฮยาเตะฮะ mage เราเป็นมากังก้าเจอกับแรสฮะ ตอนนี้เราไปเคลียร์ creep กลางให้ mage ฮะ mage เราลงไปช่วยเลนล่าง เรียบร้อยครับมากังก้าสวยครับเก็บโตโร่มาได้ เคลียร์ creep กลางแล้วก็ลงไปป่าต่อฮะ
โอ้โหจะรั่วแม่งไปดึงโตโร่
ด้านบนค่อนข้างน่าจะเจอศึกหนักฮะ มาจ้าค่อนข้างทิ้งระยะ
ดึงได้ดึงไปเถอะ
กินแข็งไม่ได้เลยนะเห็นแข็งแข็งไม่ได้เลย
TACHI เป็นตัวที่ถึกพอควรครับสามารถไฟในป่าได้สบายฮะ
เออไปดึงโตโร่ว่า
เล็งไปที่มังกรนะ เพื่อนเขามาช่วยไฟ แรสพยายาม skill ตอดมาครับแต่เราเก็บมังกรไปก่อนนะ รีบขึ้นไปช่วยฟอเรนติโนตรงเลนกลางฮะเพื่อนมารับเลนให้ เจอกับแรสลิงครับแต่เราไปไม่ทันนะฟอเรนติโนโดนแรสเก็บไปครับโดดเข้าใส่แล้วครับไม่โดน ถอยทิ้งระยะครับไปฟาร์มป่าต่อ
เห็นก็ออกเปิดตา
ปาดไปทีนึงฮะ
ดูลิง เออ
ฝั่งตรงข้ามน่าจะเอา dark ฮะแต่เรามีคนเดียวครับเราน่าจะเข้าไปไม่ถึงฮะ ถอยก่อนฮะทิ้งระยะก่อน ฝั่งตรงข้ามมีสามตัวสี่ตัวอันตรายมาก
แป๊บนึงนะ
ฟอร์เรนแท็กได้นะฮะ แต่เหมือนว่าเพื่อนจะไม่แท็กฮะ
ถอยอย่าเข้าถอยถอยออกมา
ลงมาช่วยแกล็กกับทีรี่ฮะโดนโตโร่ไล่มา
มันแหลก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 
มันมีลิงด้วยเมื่อกี้
คอยแอบก่อนแต่เหมือนว่า ตรงกลางมาจ้าจะพยายามเล่นกับฟอร์เรนฮะ จังหวะนี้ skill ไปเหมือนไม่โดนฮะ ดักทางเกินไปฮะแต่เหมือนว่าเขาไม่มา ป่าฝั่งตรงข้ามเป็นลิงฮะตอนนี้ก็พยายามจะเข้ามาเราโยน skill ถอยก่อนฮะ ต้องทิ้งให้เพื่อนรับเลนไปก่อน
แหลก
และมาเคลียร์
โดนวัว
เก็บ
เฉยเลย
ขิด
buff แดงฮะ
ดีนะไม่พูดว่าโดนอย่างอื่นขิด
กระโดดเข้าหาลิงครับเรียบร้อยครับ ปาดไปครับ
โดนอย่างอื่นขิด
โอ้โหแต่เหมือนจะไม่เข้าครับ
หือ
damage เรายังไม่มีฮะ มากาพยายามจะ skill ต่อ แกลกดูดฮะจังหวะนี้ดูดสวยดูดสวย เรียบร้อยครับเก็บไปฮะ ดูดดีครับดูดดี เพื่อนพยายามไล่เก็บต่อฮะ ไอเตะ ulti มาเก็บตีรี่เราไป มังกากับฟอร์เรนพยายามไล่ตามแต่เหมือนจะไม่ทันฮะ ต้นเกม damage ยังไม่มีก็ต้องปล่อยไปก่อนฮะ และพยายาม skill ต่อเรา
ดูดว่าว
แวะมาเอา buff แดงก่อนฮะ เพื่อนน่าจะยังพอทนไหวฟอร์เรนรับเลนกลางให้เรียบร้อย โอเคครับลงไปช่วยเพื่อนต่อฮะ แวะได้แวะฮะ และก็จะเอาให้ได้ ต้องพยายามหลบ skill ของแล้วจังหวะนี้โดดให้เพื่อนนะ เข้าไปปาดดักฮะ แต่เหมือนจะต้องถอยทิ้งระยะก่อนนะอือหือแล้วเข้ามาเก็บ ในป้อมครับเราจะได้เปรียบครับเก็บลิงมาได้ อือและพยายามโยน
ขอโทษขอโทษ
skill เข้ามา
ขอโทษ
ต้องรีเลือดฮะรอฟอเรนมาช่วย ด้านหน้ามีโตโร่ด้านหลังมีแล้วครับคอยดักครับจังหวะนี้ก็ต้องวิ่งวิ่งวนๆนะฟอเรนติโนมาช่วยครับขอบคุณมากตอนนี้ก็ทางหลังโล่งครับก็ต้องกลับไปก่อนขึ้นมาการเล่นกลับมาจ้าโยน skill พยายามไล่ต่อไป นะจ้าพยายามเวทป่าฝั่งเราฮะ วิ่งตามโยน skill เข้าไปฮะจังหวะนี้ ได้ buff ก็ถอยฮะมาจ้าตามครับจังหวะนี้โดดเข้าใส่ฮะปาดไปอีกทีนึงครับ แลกกันไปฮะตีรี่เราเก็บมาจ้ามา ขึ้นมาการเล่นบนต่อครับเป็นแลสกับโตโร่ฮะจังหวะนี้ก็ต้องรอรอเพื่อนฮะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะระแวง dark ฮะ เราเคลียร์ buff ฟ้าไปก่อน แลสพยายามมาป่วนป่าเราฮะ
ขวาระวังกลวยขิดนะ
อุ้ย
เก็บคีป่าครับเก็บ buff ฟ้าไปฮะ แกลกพยายามหาจังหวะดึง ฝั่งตรงข้ามเลือกเป็นที่จะเอามังกรนะ
ไม่ได้ตั้งใจพูด
โอ้ย
แกลกต้องหาจังหวะเปิดฮะ
นึ่งเรา
เราถึงจะตามได้
ตั้งใจพูดแบบนั้น
ด้านล่างเหมือนจะมีสามตัวไล่เก็บฟอเรนติโนเราไปตอนนี้ Last Legendary ไปแล้วฮะ มาจ้าฟิกเข้ามากด ulti เรียบร้อยครับมาจ้าไม่น่าจะมีอะไรไว้หนีแล้ว รอจังหวะ โดนแล้วถ่ายครับจังหวะนี้กระโดดเข้าไปครับฟาดครับไล่ตามแล้วครับปาดไปไม่โดนครับแต่สไลด์ฟาดไปเรียบร้อยฮะ เก็บแล้วมาได้วิ่งอ้อมครับ
ดูได้ดีดูได้ดี
กะจะไปเก็บงานครับแต่เหมือนว่าเพื่อนจะเก็บเรียบร้อยฮะ ไฮเตะด้านบนพยายามจะเอาป้อมฮะ บากังกากับตีรี่พยายามเข้าไป ตอนนี้เรามาช่วยแกรกดันเลนล่างก่อนฮะ ด้านบนปล่อยให้เพื่อนเราจัดการฮะ
แต่ทำได้
รอแกรกดูดดึงฮะดึงดูดดึงดูดฮะฟลอเรนติโนเราโดนเก็บไปฮะจังหวะนี้กระโดดเข้าไปเผื่อลิงจะอยู่ในป่าฮะ ตอนนี้ก็ถอยทิ้งระยะลงไปการเลนล่าง
คนคน
ฝั่งตรงข้ามน่าจะพยายามเอา dark ฮะ ตอนนี้ได้เป็นดาบแดงครับเราพอจะมี damage ไว้โดดฮะ
ลิงอยู่ข้างหลังนะ
สวยฮะตีรี่เก็บเลสมาได้ ฝั่งตรงข้ามพยายามจะมาเอาแกล็กครับแต่เหมือนจะโดนตีรี่เก็บไป สวยฮะจังหวะนี้โดดเข้าไปหาข้างหลังครับเก็บมาจ้ามาได้ครับ
ซอยอยู่พี่ซอยอยู่พี่ซอยอยู่พี่ซอยอยู่
ก็สไลด์ถอยออกมาก่อน triple kill ไปฮะทีรี่ TACHI ค่อนข้างเด่นในเรื่องเกาะฮะ
พี่พี่ตีรักเลยตีรักเลยเอาเลย
เลือดแค่นี้ก็สามารถ fight กับ dark ได้ฮะ
เอามันเอามัน
ซอยอยู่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 
มีเพื่อนคอยช่วยตีก็พอไหวฮะ เรียบร้อยครับเก็บ dark มาได้ ต้องกลับไปรีเลือดฮะปล่อยให้ตีรี่ดันต่อ
ดึงมันไม่ได
จังห้วะนี้มากังก้าโดนไฮเตะไล่มาฮะ
สิดูดดูดมันจะดูดติดไหมอะ
สไลด์เข้าไปฟาดใส่ไฮเตะครับฟาดอีกทีสไลด์เรียบร้อยครับเก็บไฮเตะมาได้แต่พยายามเข้ามา
เราก็ไม่ค่อยชอบดูดลาดซะด้วย
ก็ต้องถอยก่อนฮะเพื่อนถอย
ชอบดูดอะไร
แคร็กพยายามเข้าไปกับตีรี่เราไปดันเลนกลางให้เพื่อนฮะแยกกันดันน่าจะไหวฮะ
อย่างอื่น
ไปดันกลับมาช่วยเพื่อนต่อ แคร็กดูดสวยฮะดูดใส่ลิงฮะจังหวะนี้กระโดดครับยำเข้าไปเรียบร้อยฮะเก็บลิงมาได้ฮะ
ก็เดินนำเรา
เปิดตามให้
อันนี้ก็มาจ้า flick เข้ามาครับโดนปาดไปหนึ่งทีครับ สไลด์ตามครับจังหวะนี้ไม่มีท่าหนีแน่นอนนะ ทาง ulti ทาง flick ครับจังหวะนี้โดนบาดเพี้ยเรียบร้อยครับเก็บมาจ้ามาได้ฮะ
ก็เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
โตโร่พยายามเข้ามาเราสไลด์ครับ เก็บต่อฮะ สวยฮะเพื่อนฟอเรนหนีก่อนฮะ
ไม่มีผีอะไรมีอย่างนี้ติดด้วย
เรายังพอ fight กับโตโร่ได้อยู่ โตโร่ไม่ค่อยมี
ไม่
อร่อย
damage เท่าไหร่ครับจังหวะนี้กระโดดเข้าไปปาดไปอีกทีครับเรียบร้อยครับ
หนูไม่แข็ง
domination
โอเค
เอาไปเหลือแล้วครับจังหวะนี้ก็ยอมแทงให้เพื่อนฮะ
รอรอจ้ะ
ต่ออีกแล้ว
มากังก้าต้องได้ฮะมากังก้าต้องได้ การ skill ให้โดนแรดเก็บไปครับมากังก้าพยายามไล่ตามแรดอยู่ ก็วิ่งช้าจังเลยฮะแต่มี ulti ครับเรียบร้อยครับเก็บแรดมาได้ฮะ มีเสียงเชียร์อันกึกก้องตามมา
เย็ดเด้อมากันก้าโอ้โหเย็ดเด้อเก็บแล้วด้วย
ตอนนี้ก็พยายามจะออเลนกลางฮะ ฝั่งตรงข้ามมาจ้าค่อนข้างเปรี้ยวฮะ เสีย ulti เสียกระโดดไปฮะฟาดให้ฮะ
ไปแล้ว
เพื่อนตามมาตีรี่สวยฮะจังหวะนี้ก็ต้องเข้าไฟให้ฮะ
ซอยอยู่พี่ซอยอยู่พี่ซอยอยู่
กดดาบถึกฮะ ยืนไฟต่อฮะ โตโร่เรียบร้อยครับเก็บโตโร่มาได้ครับตีรี่
แครี่ก็ซอยโตโร่
ตีรี่หัวโตโร่ตีรี่
มันน่าซอยตัวโล่อะ
ตอนนี้ก็ไปหาเติมเลือดหาเติมเงินก่อนฮะตอนนี้
เอาป้อมนี้แล้วถอย
เสียใจไปแล้ว
กลับไปรีเลือดรอ dark ฮะ dark เกิดได้จังหวะพอดีฮะตอนนี้ก็รอจังหวะเพื่อน
เดี๋ยวมันอยู่บล็อกฟ้าอะไร
ลงไปเคลียร์ creep เลนล่างก่อนฮะ ให้ฝั่งตรงข้ามสนใจ creep มากกว่าเราฮะ
เปิดก่อนแล้วถูก
ตีรี่พยายามเปิด dark ด้านหลังฮะ
อยู่เยอะเยอะเยอะ
อันนี้แก๊กพยายามยืนโซนให้
เยอะ ไม่ได้หรอกเยอะเกินนะ
จำเป็นต้องเปิดไปก่อนแต่เหมือนว่าจะไม่ไหวครับ
เรื่องควาย
ล่อมา
ต้องถอยทิ้งระยะครับฝั่งตรงข้ามเริ่มมาออกันละ
ควายก็มานี่เห็นไหมมีควายลิงก็อยู่นี่อยู่เยอะเกินถอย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 
ต้องรอจังหวะดีๆฮะ มากากับแก๊กพยายามจะ
ลิงเดี๋ยวลิงเดี๋ยว
ดึงฝั่งศัตรูให้ออกมา
เจอควย
ควาย
ตรงน้ำฮะ
วิ่งใส่เลยนะ เจอควยวิ่งใส่
เราปล่อยคีป
ระวังนะ
เลยนะ
เลนกลางไป
มาเกนก้าระวังควายจิก
จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามต้องกลับไปการคีปอะ
น่าเห็นลิงไหมนั่น
รอจังหวะ โอเคครับฝั่งเรายืนสูงฮะจังหวะนี้ก็ต้องเปิดฮะ
เปิดเลย
เปิดก็เปิดฮะเหลือโตโร่
เปิดเลยก็เปิดเลยนะมันเปิดก็เปิดนะ
มันอยู่บนแล้ว
ตอนนี้เก็บ skill ไว้รอฝั่งตรงข้ามมาเข้ามาป่วนฮะ
เปิดเลย ดูอยู่ดูอยู่แม่ดูอยู่
ถ้าพยายามเข้ามาแต่เราได้ dark ครับเก็บ dark เสร็จปุ๊บคราวนี้ก็มันแล้วฮะ กระโดดเข้าไปกลางวงไฟฮะปา skill ฟาดไปที แต่เหมือนว่าจะไม่มีอะไรฮะ ตอนนี้เราบวกพลาดฮะเสียไปฮะ ลิงพยายามมาเอาป้อมครับจังหวะนี้ก็ฟอร์เรนไล่ตาม เก็บลิงไปได้
อืม
มาก้าพยายามมากันป้อมกลางฮะ
ลิงคุณโง่แหละ
ไม่ไหวก็ต้องถอยฮะ ปล่อยได้ปล่อยฮะพยายามลงไปกันเลนล่างดีกว่าฮะ แต่เหมือนจะไม่ทันครับโดนแลสต่อยไป ค่อนข้างเสียเปรียบครับฟอเรนติโนพยายามจะเข้า fight ต่อ ต้องทิ้งระยะครับตอนนี้เราต้องออกเป็นเกาะกันเวทฮะเพื่อแลสมันจะต่อยไม่เจ็บฮะ
ระวังลิงขิดนะ เขากาสกิลใส่ตาย
ไกอาก็ยังพอทนนะได้เลือดเด้งด้วยสวยครับจังหวะนี้ฟอเรนติโน
สวยค่ะ
เรียบร้อยครับ double kill ไปเก็บทั้งโตโร่และมาจ้าฮะ
เลนสวย เขาเลนสวย
ฝั่งตรงข้ามถอยไปแล้วเราเสียไปสองป้อมครับ
เดี๋ยวหนูกดให้หนูยังไม่ถึงเลย
กลับมา fight จังหวะนี้โยน skill เข้าไปโดนลิงฮะแต่เหมือนจะหนีไปได้
ทำไมแก๊กเดินช้าขนาดนี้วะ
ตอนนี้ต้องดันเลนกลางไปก่อนฮะ ด้านข้างเหมือนจะมีมันม่วงคอยช่วยฮะ ฝั่งตรงข้ามมีทั้งมวยมีทั้งควายฮะก็ต้องถอยทิ้งระยะก่อนฮะ แวะมาเก็บ buff แดงศัตรู ตัวหนึ่งโยน skill ไกลตัวหนึ่งถึกฮะอันตรายมาก
มากินก้าระวังมันกลัวขิดนะเร็ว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  หนูเป็นแผล
จังหวะนี้ลิงมาจะท้าไฟเราฮะจังหวะนี้กระโดดเข้าไปกดดาบแข็งฮะ
เจอกลวยอย่าไปตาม support นะ
ฟาดไปครับเรียบร้อยครับเก็บลิงมาได้ฝั่งตรงข้ามพยายามไล่ตามเราแล้วก็ถอยทิ้งระยะครับ
support ไม่อ้วน
แล้วพยายามโยน skill หลบได้ครับ หลบแบบดิจิตอลฮะ ดิจิตอลดิจิตอลฮะก็ก็กลับไปรีเลือดมาครับลงมาดันเลนล่างต่อ ช่วยเพื่อนแยกดันครับน่าจะช่วยให้จบเกมไวขึ้นนะ ตีรีค่อนข้างมี damage แล้วฮะอือหือ double kill ไป โอ้โห ตีรีมีตายเกิดแล้ว quad kill ครับโอ้โหจังหวะนี้สวยจัดฮะ
เมกะไปเลย
ไม่ได้
ต้องเข้าไปช่วยเก็บงานนะตอนนี้กระโดดเข้าไปครับ
โดนควาย
เก็บโตโร่ฮะเรียบร้อยฮะ
โดนควายขิงเมกะไม่ได้
ปา skill เข้าไป
เราก็แพ้กลวยซะด้วย
ตีรีเก็บสี่ฮะเรามาเก็บงานโตโร่ฮะ
วัวแข็ง
ก็พยายามดัน creep ครับ เล่งจบครับเล่งจบฟอเรนกลับไปเติมเลือดดัน creep เลนบนฮะ
อย่าว่าแต่วัวแข็งเลย
creep ก็เดินช้าจังเลยฮะ
หัวใจกูจะวาย หัวใจกูจะวายตาย
เคลียร์ creep ครับลองดูก่อนครับว่าจะไหวหรือเปล่า
สวย
แต่เหมือนจะไม่ไหวครับถอยทิ้งระยะมาก่อนครับ น่าจะต้องรอเพื่อนเอา dark ครับเพื่อความชัวร์ฮะ ก็ต้องถอยครับเวทปลาฮะ ให้เพื่อนเอาฮะ เอาเหมือน skill เราจะไปปาดโดนนะ
พี่ออฟเขาไม่รู้เรื่องหรอกเราเขาเลยไม่มาฟังอะไรแบบนี้
ต้องขอโทษฟอเรนด้วย มาจ้าพยายามจะเข้าครับจังหวะนี้สวยฮะฟอเรน ฟา skill เข้าไป หนีออกไปได้เหรอมาจ้าไม่รอดครับโดนเราเก็บไปฮะมาจ้าฟอเรนเราพยายามไปสู้สองหนึ่งฮะ รอ skill รีครับฟาดเข้าไปสวยครับแต่ไม่โดนนะแกรก ถอยทิ้งระยะมาก่อน ถอยฮะตอนนี้ถอยฮะทิ้งระยะก่อนฮะ มากังกาไม่ยอมถอยฮะ
ลิงไปไหนแล้วนะ
ฝากตีรี่เคลียร์เลนบนให้หน่อย
ไอ้ลิงอยู่บนอยู่กลางแล้วกัน
ไปเปิด dark แล้วฮะเปิดก็สเลเยอร์
ชีรักทันไหมเลย
มีแก๊กมาคอยเสริมฮะ ตีดีค่อนข้างมี damage ฮะ ก็น่าจะได้ไปไม่มีปัญหาอะไรฮะก็สเลเยอร์
กลางให้
ลิงพยายามจะเข้ามาครับแต่เข้ามาไม่ได้ฮะเราอยู่กันเยอะฮะ
เคลียร์คลิปก่อน
ฟาดแรดไป แรดพยายามไถแกล็กฮะจังหวะนี้กระโดดเข้าไปครับ ไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วต้องถอยทิ้งระยะก่อนฮะ เราได้เปรียบฮะ เรารอก๊อตเข้าฮะ ลิงพยายามจะเข้าไปเก็บตีรี่ครับแต่เหมือนจะโดนฟอเรนติโนสวนฮะ ตอนนี้เอาอะไรได้เอาครับเอา buff แดงไปก่อน รีบกลับไปเคลียร์เลนบน เรามีก็อสเลเยอร์เราน่าจะขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าถ้าขึ้นเดียวๆฮะ ตอนนี้ก็แยกดันกันไปก่อน
ตายแล้วเหรอ
พยายามเลี้ยงมันม่วงไป ตีรี่กับแกล็กพยายามขึ้นไปอ่ะเรียบร้อยครับตีรี่เก็บแลสมาได้ ตรงข้ามพยายามไล่ตามตีรี่ฮะด้านบนก็โล่งฮะจังหวะนี้ สวยครับเก็บมาจ้ามาได้ฮะตีรี่ค่อนข้าง damage จัดแล้วฮะ แต่เหมือนจะโดนไฮยาเตะเก็บไปฟอเรนติโนสนแต่ป้อมครับเรียบร้อยครับเคลียร์ป้อมไปลิงพยายามมากันป้อมครับโยน
กลาง
skill เข้าไปกระโดดใส่ฮะ ปาดไปทีนึงครับไม่โดนรอจังหวะฮะ เพื่อนเข้าไปในป้อมแล้วฮะตอนนี้ ตรงกลางและเลนล่างน่าจะได้ป้อมไปเรียบร้อยฮะตอนนี้ creep เข้าหมดฮะสามทาง
จบได้ค่ะจบเลยพวกพี่ๆจบเลย
รอ creep ครับรอ creep จังหวะนี้โยน skill เข้าไป
ไม่รู้จบได้หรือเปล่านะ
สไลด์ครับเก็บไฮยาเตะเรียบร้อยครับฟอเรนติโนเหลือลิงครับจังหวะนี้
จบแล้ว
ไม่ทันครับแต่จบไปครับมันม่วงเราทำหน้าที่ได้ดีฮะ
ขอบพระคุณเยอะ
ก็ต้องขอบคุณทีมนะวันนี้ก็เล่นสนุกสนุกครับ ก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดติดตามทุกท่านนะฮะใครยังที่ไม่กดติดตามฝากด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับกับ TACHI ไปละฮะบ๊ายบาย
Let's see. Hey, it's my turn.
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย